สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนรวมถึงนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ วันนี้ Lee Sorot ก็จะมาทำภารกิจใหม่ๆ เพราะครูได้รับการร้องขอหลังไมค์มาจากเด็กต่างจังหวัดว่าครูครับช่วยพาผมเที่ยวกรุงเทพหน่อยครับ ผมไม่เคยมาจังหวัดกรุงเทพมหานครเลยครับ ในเมื่อนักเรียนขอมาแบบนี้ คุณครูก็จะจัดให้เลยโดยการเดินทางจากโรงเรียนประถมทวีธาภิเษกอยู่ตรงวัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่ ไปกินหมูปลาร้าราชดำเนิน หรือชื่อว่าหมูปลาร้าฮีโร่นั่นเอง ก็จะใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอพร้อมกับการซ้อนภาพในวิดีโอเห็นไหมครับ ครูเอาภาพ จี พี เอส ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ อัดมาเนี่ยซ้อนภาพใครอยากทำเป็นเนี่ยคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวครูจะสอน ดังนั้นเราสามารถดูถนนจริงพร้อมกับดูแผนที่ดาวเทียมไปด้วยกันได้เลย ตอนนี้ออกจากหอประชุมกองทัพเรือโรงเรียนแล้วก็ตรงมาจะพบกับแยกไฟแดง ดูซิว่ามีใครทำผิดกฎจราจรหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ นี่ครับฝ่าไฟแดงไปแล้วหนึ่ง อันตรายมากนะครับ การฝ่าฝืนกฎจราจรมีโทษปรับแถมยังอันตรายถึงชีวิตด้วย ดังนั้นเรามาขับขี่แบบปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกปฏิบัติตามกฎจราจรกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเห็นว่าสี่แยกนี้ก็จะเป็นสี่แยกที่ มีคนจอดรอรถอยู่ไฟจราจรที่กรุงเทพเนี่ย เกือบทุกสี่แยกจะมีสัญญาณนับถอยหลังแล้วที่ต่างจังหวัดบางที่ยังไม่มีใช่ไหมครับ คือไปจังหวัดพะเยามาเนี่ย ไม่มีสัญญาณนับถอยหลังทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะเราจะเบรกไม่ทันนั่นเอง การมีไฟนับถอยหลังทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ใกล้จะไฟเขียวหรือยัง ในเมื่อไฟเขียวแล้วก็ไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้นั่นไง เห็นไหมครับ คนข้างหน้าครูไม่ยอมใส่หมวกกันน็อก นี่ก็ไม่ใส่อีกแล้วครับ แย่จริงๆเลย เดี๋ยวจะฟ้องตำรวจให้จับแล้วเอาเงินค่าปรับ มาซื้อของให้เด็กๆเรียนหนังสือดีกว่า ใครเห็นด้วยพิมพ์คอมเมนต์กดไลค์มาเลยครับ ตอนนี้ก็ขับรถข้ามสะพานเห็นไหมครับ ว่าการขับรถจักรยานยนต์นี่ครับ ซ้อนสามไม่ใส่หมวกอีกต่างหาก เอาอีกแล้ว ดูสิครับ มีแต่คนทำผิดกฎจราจรทั้งนั้นเลย ดังนั้นเดี๋ยวครูอาจจะเอากล้องมาถ่ายแล้วส่งตำรวจดีกว่าจะได้เงินส่วนแบ่งค่าปรับด้วย ถ้าเราขับรถจักรยานยนต์เราไม่ควรขับเร็วมากแล้วก็ควรจะชิดซ้ายไว้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรขวาง วิ่งเลนซ้ายปลอดภัยกว่า ตอนนี้ตรงไปที่ถนนอรุณอมรินทร์จะเห็นว่า สองข้างทางนั้นเริ่มมืดแล้วแต่ไฟถนนก็ยังส่องสว่างอยู่ ครูเนี่ยขับรถด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าครูค่อนข้างจะ ประหยัดน้ำมันนั่นเอง ยิ่งขับเร็วก็ยิ่งเปลืองน้ำมัน วันนี้เราสบายๆไม่ต้องเร่งรีบ ดังนั้นไม่ต้องขับเร็วมากก็ได้ครับ ขับชิวๆกินลมไป ตอนนี้แซงสองครับผม แล้วตรงไป ด้านหน้าเป็นโรงเรียนชื่อดังมากๆของประเทศโรงเรียนหญิงล้วน อันดับหนึ่งของฝั่งธนบุรีก็คือโรงเรียนศึกษานารีนั่นเอง ด้านข้างด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นเราก็จะเลี้ยวซ้ายที่ตรงแยกนี้เลย เพื่อจะขึ้นสะพานพระปกเกล้านั่นเอง ตรงไปเลยครับ จะเห็นว่ามีช่องขวาสุดสามารถไปสะพานพุทธได้ แต่ถ้าเกิดไปแล้วก็ถือว่าผิดกฎจราจรนะครับ ต้องวิ่งมา ทางอีกเลนหนึ่งถึงจะไปได้ ตอนนี้ครูขอเร่งความเร็วขึ้นหน่อยแล้วกันครับ เพราะว่ากำลังจะข้ามสะพานนะครับ ถ้าขับช้าอาจจะอันตรายก็ได้ เมื่อขึ้นสะพานแล้วเราลองสังเกตดูใน จี พี เอส เลยครับ ตรงยาวๆกันไปเลย มุ่งหน้าสู่ถนนจักรเพชรนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นสะพานพุทธ อยู่ด้านซ้ายมือเป็นสะพานเหล็กเมื่อก่อนมันสามารถเปิดให้เรือบรรทุกสินค้าหรือเรือรบ มุ่งหน้าเข้าสู่ กองทัพเรือได้ด้วย จากนั้นถ้าเราเลี้ยวเราจะเข้าสู่ปากคลองตลาด เอาเลี้ยวเลยแล้วกัน เข้าสู่ปากคลองตลาด ด้านหน้านั้นเป็นโรงเรียนชื่อดังที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ โรงเรียนชายล้วนอันดับหนึ่ง สวนกุหลาบวิทยาลัยนั่นเอง จากนั้นเลี้ยวตามทางเลยครับ ด้านขวามือจะเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่หนึ่ง เชื้อพระวงศ์จะมาจัดงานในวันจักรี จากนั้นเลี้ยวขวา ลอดใต้สะพานพุทธไปเลย ตรงยาวๆนะครับ เห็นไหมครับ สะพานพุทธสีเขียวเป็นโลหะเป็นเหล็ก ตรงไปจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายตามเส้นทางเข้าสู่ตลาดขาย ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนด้วย กลางวันขาย กลางคืนก็ขาย ดังนั้นที่นี่ไม่มีวันหลับไหล เปิดจำหน่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิ่งนั้นเรียกว่า Flower Market หรือปากคลองตลาดนั่นเอง ตลาดขายดอกไม้นะครับ ก็ในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ หรือในวันลอยกระทง หรือในวันอื่นๆ ก็จะต้องใช้ดอกไม้ใช่ไหมครับ วันไหว้ครูต่างๆที่นี่ก็เลยขายดอกไม้ เป็นล่ำเป็นสันเลยเห็นไหมครับ ด้านสองข้างทางจะเห็นว่ามีเข่งดอกไม้เต็มไปหมดเลย จากนั้นเลี้ยวขวาครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนเจริญกรุง จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยโดนถนนเนี่ยโดนกินเลนไปต้องสองเลนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจอดส่งสินค้าหรือว่าจะเป็นแรงงานขนถ่ายดอกไม้รถเข็น อ่า เพื่อนครูเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านอยู่แถวนี้หลายคนเลยนะครับ ใครบ้านอยู่แถวนี้ก็จะได้สิทธิ์เข้าพื้นที่บริการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยอีกด้วย ตอนนี้เข้าซอยสุวรรณภาสีสามนะครับ เข้าซอยลัดเพื่อมุ่งหน้าไปสู่คลองพดุงนั่นเอง จะเห็นว่ามีคนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แต่เราเป็นรถมอไซค์แล้วก็ลัดเลาะได้นะครับ ไม่ผิดกฎจราจรแต่อย่างแต่อย่างใดตอนนี้ถนนนี้เป็นวันเวย์นะครับ ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายเนี่ยผิดกฎจราจรนะครับผม จริงๆลักไก่ได้ครับ แต่เราเป็นคนดีเราไม่ทำครับ เราเลี้ยวขวาสิ เลี้ยวขวาครับ มองก่อน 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 จากนั้นเมื่อรถลงแล้วก็เลี้ยวเลยครับ ฟีบ อ่า ตอนนี้บิดต่อครับ บิดต่อครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองยาวเลย คลองพดุงกรุงเกษมผ่านน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่พื้นที่ใจกลางเมืองครับ ตามแผนที่เราตรงไปนะครับ จากนั้นเราจะเลี้ยวเข้าถนนเจริญกรุงครับ แต่เราไม่เลี้ยวครับ เราเลี้ยวขวาแทนครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดขายเครื่องเสียง เครื่องใช้ไฟฟ้า อะไหล่อุปกรณ์สายไฟต่างๆ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนั่นคือตลาดบ้านหม้อ แต่ตอนนี้มันมืดแล้วมันปิดนะครับ ตลาดบ้านหม้อเนี่ยเปิดตอนกลางวัน ใครอยากได้ไมโครโฟนลำโพงเครื่องเสียง มีคุณภาพมาที่นี่ได้ ตรงยาวไปครับ แล้วเลี้ยวซ้าย ตรงนี้เข้าถนนบ้านหม้อแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยไม่หลับไหลเลยนะครับ ไฟติดตลอดเวลาเลย สว่างไม่เหมือนต่างจังหวัดใช่ไหมครับ แต่ก็ทำให้เกิดการพลุกพล่านของคนเหมือนกัน ต่างจังหวัดก็สงบเงียบมีข้อดีจากนั้น แยกนี้ครับสี่แยกนี้ตรงยาวเลยครับอ่าตอนนี้ไฟเขียวนะครับไฟเขียวไปได้อยู่ครับ ครูจะพยายามขับรถ ให้ถูกกฎจราจรมากที่สุดนะครับ ตรงยาวไปอ่าแซงไปครับไม่รีบครับผมปล่อยแซงไป ตรงยาวครับมือตอนนี้ ข้างๆซ้ายมือครูเนี่ยจะเป็นวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะครับ เป็นสุสานหลวง ในหลวงทุกรัชกาลเวลาท่านสวรรคตจะต้องเอา กระดูกมาใส่ในสุสานหลวงนั่นเองเป็นโรงเรียนมัธยมชายล้วนด้วยนะครับโรงเรียนวัดราชบพิตรนั่นเอง ด้านข้างๆถือว่าเป็นกระทรวงทางการทหารที่ใหญ่ก็คือกระทรวงกลาโหมนั่นเอง แยกนี้อาจังหวะดีได้ไฟเขียวพอดีครับตรงยาวไปเลย ตรงยาวไปครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยครูเนี่ยหิวข้าวมากนะ ก็เลยขออนุญาตครับ แวะกินข้าวสักหน่อยเพราะเป็นวันจันทร์ด้วยวันจันทร์ที่กรุงเทพเนี่ย แผงลอยข้างถนนเนี่ย ห้ามขายนะครับ ต้องเป็นร้านเท่านั้นทำให้ตัวเลือกในการกินน้อยลงอ้าวรถข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวพอดีครับ ไม่เป็นไรครับร้านของเราอยู่ตรงนี้ครับ ตรงไปเลย ร้านนี้ก็คือร้านราดหน้ายอดผักสี่สิบปีครูก็ไม่รู้ทำไมทำไมราดหน้ามันต้องสี่สิบปีนะครับ ตอนนี้ขอจอดแวะซื้อราดหน้าสักครู่กินเสร็จแล้วไปต่อเลยครับมุ่งหน้าเข้าสู่ ร้านหมูปลาร้าฮีโร่ราชดำเนินด้านซ้ายเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะครับตรงยาวไป ตรงนี้ครับ มีตำนานครับ เขาเรียกว่า ผีขนุนอ่านี่ถือว่าครูฝ่าไฟแดงหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นไฟแดงคนข้ามนะครับอ่าไม่ใช่ไฟแดงสี่แยกนะก็ไม่มีคนก็ขับได้นะครับอ่าขับได้ ด้านข้างเนี่ยจะมีผู้หญิงนะครับ มาขายบริการทางเพศอยู่ตอนดึกๆดังนั้น ระวังนะครับระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ควรใช้บริการเด็ดขาดเพราะผิดกฎหมายและอันตรายอีกด้วย ตอนนี้เราใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ ครูเนี่ยไม่ได้ปักหมุดไว้นะครับอ่าไฟเขียวพอดีครับตรงยาวตรงไปนี่จะเป็นแยกคอกวัวนะครับก็ไม่รู้ทำไมเรียกถึงแยกเรียก ถึงเรียกว่าแยกคอกวัวเมื่อก่อนอาจจะเอาวัวมาขายกันที่นี่หรือเปล่าจากนั้นเลี้ยวเลยครับนี่ครับร้านเราอยู่ในซอยในซอยนี้ ชื่อว่า ร้านหมูปลาร้าฮีโร่ แนะนำนะครับให้เอารถ จอด ที่ด้านขวามือจะเป็นช่องจอดรถของ ไปรษณีย์ราชดำเนินสามารถจอดได้ครับเสียบเลยนะครับมีร่องให้เสียบอยู่ จากนั้นเดี๋ยวครูจะลงไปซื้อนะครับก็ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมาก หมูราคาแค่ไม้ละสิบบาทมีผักเยอะด้วยถือว่าเป็นร้านสำหรับคนเงินน้อยอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าถูกแล้วจะไม่ดีนะครับอร่อยสามารถสั่งผ่าน Delivery ได้เช่น Grab Panda ไลน์ Man แต่การสั่งนั้นค่าส่งแพงนะครับบอกก่อนเลยว่าค่าส่งแพงดังนั้น ไม้ละสิบถ้าสั่งกลับบ้านนี่ไม้ละสิบห้านะครับแพงอีกครึ่งหนึ่งเลยไม่แนะนำนะครับถ้าไม่จำเป็น จากนั้นครูก็จะเดินลงไป เดินลงไปซื้อครับถอดกล้องออกก่อน ตรงป้าย นี่ครับสั่นนิดนึงครับก็เพิ่งทำ vlog นะนี่อันนี้เรียกว่า vlog แล้วกัน vlog เป็น travel vlog นะครับก็คือการนำทางพาเที่ยวครั้งแรก ร้านนี้ก็จะเปิดเมื่อก่อนเนี่ยเปิดกลางคืนอย่างเดียวเดี๋ยวนี้กลางวันก็เปิดนะครับอ่านี่ลุงนี่ครับลุงเพื่อชีวิต เราก็ทำการ ไปหยิบกระดาษครับแล้วมาเขียนว่าเราจะเอาอะไร ครูก็เขียนว่า เอาหมูปลาร้า ห้าไม้ ข้าวเหนียวสองไม้อะไรก็ว่าไปครับ นอกจากนั้นไม่ได้มีแค่หมูปลาร้านะครับมีเนื้อด้วยนะแต่ครูไม่ได้กินเนื้อสิ แล้วก็มีอื่นๆเช่นไส้อั่ว เช่น หมูยอเลือกได้เลยครับกินที่ร้านก็ได้กลับบ้านก็ได้แต่ตอนนี้โควิด เขาไม่ให้เราหยิบผักเองนะครับเพื่อความสะอาดต้องให้ทางร้านจัดให้เอารอสักครู่ครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวครูจะพาไปดูนี่ครับหมูปลาร้าน่ากินไหมครับนี่ครับน่ากินไหมครับ นี่ครับ ก็ไม้ละสิบบาทนะครับคุ้มค่านะนี่ครับแหนมหมูยอไส้อั่วครับ จัดไป พนักงานก็จะทำการจัดนะครับนอกจากนั้นสามารถนั่งกินชิวๆข้างๆได้ด้วยไหมครับ ใครสะดวกจะซื้อเป๊ปซี่ซื้อเบียร์อะไรมานั่งกินก็กระทำได้นะครับ ทางร้านไม่ว่า แต่ว่าครูแนะนำให้ กินบ้านดีกว่าครับเพื่อความสะอาด ปลอดภัยจากโควิดทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ากรรมวิธีการทำหมูปลาร้าทำยังไง นี่ครับเขาจะทำหมูที่หมักมาอย่างดีเนี่ยมาย่างบนเตาชาโคครับ แล้วก็ดูดควันออกไป เห็นไหมครับ มีเครื่องดูดควันอยู่ด้านบน ดังนั้นหมูร้านนี้จุดเด่นมากๆของหมูร้านนี้เลยคือมันน้อยครับ ไม่ใช่ว่าไม่มันนะ มีมันอยู่บ้างให้อร่อยนะครับ แต่มันน้อย ส่วนร้านถัดมาเนี่ยมันเยอะแล้วแต่คนชอบครับ แต่ครูไม่ชอบมันเยอะนะ นอกจากอ้วนแล้วครูรู้สึกว่า มันไม่คุ้มอะเราจะกินเนื้อเราทำไมต้องไปกินมันหมูในราคาเท่ากันนะครับ ส่วนอื่นๆนะไม่แนะนำนะครับ อันนี้เป็นของ option นะ ไม่ใช่ผักนะครับ ไอ้ที่มันวางอยู่ข้างบนนะบนผักเนี่ย มันเป็นของมาใหม่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ขอปิดกล้องก่อนนะครับ ปิดกล้องไว้ครับ เดี๋ยวเจ้าของร้านว่านะ ไปแอบถ่ายเขานะครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้แอบถ่ายนะ เราถือกล้องให้เขาเห็นเลยนะครับ ตอนนี้เดินทางต่อไปครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นถนน ถนนข้าวสารนะครับ เป็นถนนข้าวสาร ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด เมื่อก่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมากแล้วคนไทยวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ย ถ้าเป็นเย็นวันศุกร์เสาร์เนี่ยจะเต็มไปด้วยผู้คนทั้งถนนเลยนะครับ มาเที่ยวผับบาร์กันครับ ก็มาปาร์ตี้สังสรรค์กัน ตอนนี้โควิดก็ปิดนะครับ เพราะว่าโรคระบาด แต่ครูมั่นใจว่าจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ เริ่มมีรถเยอะขึ้นแล้ว และร้านรวงเนี่ย เริ่มทำการรีโนเวทจะเปิดอีกครั้งแล้วครับ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัว นักท่องเที่ยวกำลังจะกลับมาแล้วครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาพร้อมโรคติดต่อด้วยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถนนสองเลนดังนั้น เราแซงไม่ได้ครับ เขาเปิดไฟ แดงแบบนี้แปลว่าเขาจะจอดหรือเปล่า จะเข้าจอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอ ตามไปก่อน ตามไปก่อนนะครับ ก็แถวนี้เรียกว่าบางลำพูนะครับ เขาเรียก สิบสาม ห้างบางลำพู เมื่อก่อนมีห้าง สิบสาม ห้างหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ จากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายจะเห็น ร้านน้ำพริกนิตยานะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูโรงเรียนวัชนะสงคราม เป็นโรงเรียนในสังกัดสพปกทมซะด้วยอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครูเรียนทางขวามือ แต่เขาขายไปแล้วครับ ผอ.เนี่ยขายไปในราคา สี่ร้อย ล้านนะครับ โรงเรียนอัมพรไพศาลนะ ตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นไป เท่าตัวแล้วมั้ง แปดร้อย ล้านแล้วมั้งที่ดิน โซนนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวัชนะสงครามนะครับ ก็มีโรงเรียนอยู่ นักเรียนไม่เยอะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโควิดหายเนี่ยนักเรียนเยอะนะ เพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาขายของกันที่ถนนข้าวสารเนี่ย ก็จะเอาคุณลูกเนี่ยเรียนที่โรงเรียนนี้ใกล้ที่สุดแล้ว เรียนถูกมากแทบจะเรียนฟรีด้วยครับ เพราะว่าเป็นโรงเรียนรัฐ เห็นไหมครับว่าจะเริ่มมีไฟมีการประดับตกแต่งแล้ว เพราะว่านักท่องเที่ยว เริ่มกลับมาแล้วครับ ประมาณ ครูตีว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เรายังสามารถโตได้มากกว่านี้ต้อง ยี่สิบ เท่านะครับ ไม่รู้ว่าจะนักท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่ ซอยข้างๆเนี่ยครูคุ้นคุ้นเคยมากครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเรียนที่นี่ต้อง เก้า ปีตั้งแต่อนุบาลถึงป หก เลยนะครับ เรียกว่าเดินทะลุปลุกโปร่งแล้วเมื่อก่อนเดินกลับบ้าน จากนั้นเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวเข้าถนน ราชินีแล้วตรงยาวนะครับ ตรงยาว ด้านขวามือเนี่ยเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้าตรงไปแบบนี้จะลอดใต้สะพาน พระพระ ปิ่นเกล้านะครับ แล้วถ้าตรงไปเนี่ยจะมุ่งเข้าประตูพระอาทิตย์ของ มหาวิทยาลัยชื่อดังระดับประเทศ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง หรือที่เราเรียกว่าธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นั่นเอง ก็ตอนนี้ไม่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีบัตรผ่านแล้วก็ปิดแล้วด้วยตอนกลางคืน ดังนั้นต้องเลี้ยวอ้อมนิดนึงครับ เลี้ยวซ้ายตรงยาวมานะครับ จะเห็นวิทยาลัยนาฏศิลป์อยู่ทางด้านขวา ตอนนี้ย้ายไปที่จังหวัดนครปฐมแล้ว เป็นวิทยาลัยสำหรับสาย นาฏศิลป์โขนดนตรีไทยที่ดีที่สุดในประเทศก็ว่าได้ เรียกว่าสาขาใหญ่เขาอยู่ตรงนี้มาก่อน ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว จากนั้นเลี้ยวซ้ายสักนิดหนึ่งครับ เอ้ยเลี้ยวขวานะ บังคับเลี้ยวขวา จะเห็นท้องสนามหลวงนั่นเอง นี่เป็นที่จัดพิธีต่างๆ ที่เก่าแก่มากๆของประเทศไทย เห็นไหมครับ วิวสวยไหมครับ แถวนี้ อ่า แถวที่พักครูวิวสวยไหมครับ ก็จะเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ เป็นเขตพระบรมมหาราชวัง จะไม่มีบ้านคนเลย มีแต่สถานที่ราชการ แล้วก็พิพิธภัณฑ์เก่าแก่ แล้วก็วัด มหาวิทยาลัยนะครับ เรียกว่าบ้านคนน้อยมาก ตอนนี้จะเห็นรถมาจอด คนมาจอดกัน เพราะว่าคนมาจอดวิ่งออกกำลังกายรอบสนามหลวงครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองนะครับ เมื่อก่อนครูก็ปั่นจักรยานบ่อยๆ เดี๋ยวนี้เขาน่าจะไม่ให้ปั่นแล้วนะครับ สมัยรัชกาลที่สิบ อ่า ตรงนี้ตรงยาวไปครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นกำแพงของวัดมหาธาตุ ส่วนด้านขวาเป็นกำแพงของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ที่เมื่อกี้เราอ้อมมานะครับ ตรงไปนี่จะเป็นท่าเรือท่าพระจันทร์ข้ามไปก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนั่นเอง จริงๆแล้วเรามาง่ายๆถ้าเราข้ามเรือนะครับ แต่ว่าเรา อ่า <laughs> เรามีรถมอเตอร์ไซค์นะ จะไปซื้อหมูปลาร้าก็เลยต้องอ้อมหน่อย ตอนนี้ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ ด้านซ้ายมือเป็นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์มีโรงเรียนวัดมหาธาตุอยู่ภายในด้วยนะครับ ก็เป็นพระอาหลวงพระพระอารามหลวงชั้นเอกอูเลยนะครับ เพราะติดวังเลย จากนั้นก็จอดครับ ได้เวลาเอาหมูปลาร้าไปให้เจี๊ยบกินแล้ว เจี๊ยบก็คือหมาของครูนะครับ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วครับ ขอบคุณที่ไปเที่ยวด้วยกัน ถ้าใครถูกใจอยากให้ครูพาไปเที่ยวไหนอีก ก็คอมเมนต์มาได้ ขอสักหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจแทนความเหนื่อยในค่ำคืนนี้ วันนี้ครูต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ อี พี สอง กับเที่ยวรอบโลกกับครูโสวันนี้ครูโสขอตัวลากันไปก่อนแล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับ